สวัสดีค่ะ มารับฟังและรับชมในบทที่2ต่อกันนะคะ ยุคปาฏิหาริย์กำลังจะเริ่มขึ้น ปาฏิหาริย์ในแอฟริกา เด็กฟื้นคืนชีพจากความตาย ในภาพยนตร์สารคดีเรื่อง Living in the Age of Miracle ที่ฉายเมื่อเดือนสิงหาคมคริสตศักราช 2020 มีฉากหนึ่งที่ผู้ดำเนินรายการหลักไปเยือนหมู่บ้านในโครงการ และได้รับการต้อนรับจากชาวบ้าน รายงานเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในแอฟริกาตอนกลาง สถานที่ซึ่งอยู่ห่างไกลจากญี่ปุ่น เด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ถือว่าตายแล้วจากมุมมองทางการแพทย์ ได้กลับมามีชีวิต เมื่อพ่อของเธอสวดภาวนาถ้อยคำจริงจากพระพุทธ บทพระธรรมพื้นฐานของ Happy Science เป็นเวลา 45 นาทีหลังจากเธอเสียชีวิต นี่คือการฟื้นคืนชีพของลาซารัสในทางศาสนาคริสต์เวอร์ชั่นสมัยใหม่ ทุกคนในหมู่บ้านรู้ว่าเด็กน้อยคนนั้นได้ตายไปแล้ว 45 นาที และเป็นพยานว่าเธอได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง หลังจากการสวดภาวนาบทถ้อยคำจริงจากพระพุทธ เป็นภาษาอังกฤษ เมื่อเป็นเช่นนี้ ชาวบ้านหลายคนจึงสมัครเป็นสมาชิกของ Happy Science มีการนำเสนอเรื่องนี้ในภาพยนตร์ ผมคิดว่าพวกเขามีศรัทธาที่บริสุทธิ์และตรงไปตรงมา ที่โรงพยาบาลในประเทศญี่ปุ่น คงจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำให้ใครฟื้นคืนชีพ แม้คุณจะภาวนาบทถ้อยคำจริงจากพระพุทธ หากมีคนที่ระบุได้ว่าตายไปแล้ว คนคนนั้นก็คงถูกย้ายไปห้องเก็บศพ แต่แม้ในทุกวันนี้และในยุคปัจจุบันก็มีคนที่ฟื้นคืนชีพ เพียงเพราะพ่อของเธอสวดบทถ้อยคำจริงจากพระพุทธนาน 45 นาที ในศาสนาคริสต์นอกจากการที่พระเยซูกลับฟื้นคืนชีพ หลังจากถูกตรึงกางเขนแล้ว ก็มีเรื่องของลาซารัสเป็นเพียงปาฏิหาริย์เดียวที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นคืนชีพจากความตาย จึงเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง การฟื้นคืนชีพรูปแบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นเมื่อมีสมาชิกผู้มีความศรัทธาต่อ Happy Science ในแอฟริกา ผู้ซึ่งยังไม่ได้เป็นพนักงานด้วยซ้ำ ได้สวดภาวนาถ้อยคำจริงจากพระพุทธ เขาเพ่งจิตไปที่เอลคันทาเล่ขณะสวดภาวนา เขาภาวนาด้วยความเชื่ออย่างแรงกล้าว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ และแล้วหัวใจของลูกสาวเขาก็กลับมาเต้นอีกครั้ง และเธอก็กลับมามีชีวิต ตอนนี้เธอไปโรงเรียนและใช้ชีวิตตามปกติแล้ว ดังนั้นสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็ได้เกิดขึ้นแล้ว Happy Science เป็นศาสนาที่มีพลังซ่อนเร้นอันยิ่งใหญ่ บางคนในที่นี้อาจเคยรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว ความจริงแล้วปาฏิหาริย์คล้ายๆกับเรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วญี่ปุ่นและทั่วโลก ซึ่งเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เมื่อศรัทธาเผยแผ่ไปทั่วโลกก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากกว่านี้อีก แม้พระเยซูในศาสนาคริสต์ซึ่งว่ากันว่ามีผู้ศรัทธาถึง 2,000 ล้านคนทั่วโลก ก็เป็นเพียงจิตวิญญาณผู้ชี้ทางหนึ่งของ Happy Science เมื่อค้นพบความจริงข้อนี้ คุณก็จะเข้าใจว่าพลังที่ซ่อนอยู่ของ Happy Science ในฐานะศาสนานั้นยิ่งใหญ่เพียงใด นับแต่นี้ไป เราจะได้เห็นได้ยินและได้สัมผัสสิ่งที่คาดไม่ถึงมากขึ้นกว่าที่เราจะจินตนาการได้ และในขณะนี้เรายังมีชีวิตอยู่บนโลก ก็จะมีสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้เริ่มปรากฏขึ้น คนส่วนใหญ่ถูกล้างสมองด้วยการศึกษาสมัยใหม่ และความคิดเห็นของเพื่อนบ้าน และใช้ชีวิตโดยไม่รู้ถึงพลังที่แท้จริงของตัวเอง หรือพลังที่แท้จริงของพระเจ้า หรือพระพุทธะในโลกสวรรค์ ดังนั้นนับจากนี้ไป ผมตั้งมั่นว่าจะแสดงให้คุณเห็นโลกที่แท้จริง พลังของภัยพิบัติทางธรรมชาติและความหายนะเกินกว่าการคาดคิดของมนุษย์ ว่ากันว่าคริสตศักราช 2020 เป็นจุดเริ่มต้นของยุคทอง แล้วเหตุใดเราจึงเริ่มต้นด้วยการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสทั่วโลก ในญี่ปุ่นก็มีน้ำท่วมหนักเนื่องจากฝนตกหนักในจังหวัดคุมาโมโตะในภูมิภาคคิวชู ส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ในคิวชู และมีคนเสียชีวิตหลายพันคน และอีกหลายหมื่นคนก็ได้รับผลกระทบ คนที่ญี่ปุ่นอาจจะตะลึงกับรายงานข่าวที่ว่านี้ ประเทศจีน ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็เผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ แม้ว่าไม่มีรายงานมากนักก็ตาม มีผู้ประสบภัยจากฝนตกหนักกว่า 70 ล้านคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่ง ผู้คนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเห็นว่าภัยพิบัตินี้หมายถึงอะไร โปรดรู้ไว้ว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติและความหายนะมีพลังเหนือขอบเขตและเครื่องป้องกันทั้งปวง และถูกสร้างขึ้นจากความคิดอันเย่อหยิ่งของมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น จังหวัดคุมาโมโตะประสบกับภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมาย แต่นั่นอาจเป็นเพราะว่าผู้คนเชื่อว่าระดับน้ำในแม่น้ำคงเพิ่มสูงขึ้นไม่เท่าไหร่ อย่างไรก็ตาม รายงานข่าวแจ้งว่าระดับน้ำของแม่น้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นถึง 9 เมตร เนื่องจากกรณีนี้เป็นแม่น้ำไม่ใช่ทะเล ผู้คนจึงมักเชื่อว่าระดับน้ำจะไม่สูงขึ้นมากนัก คงไม่สูงจนท่วมบ้านเรือนได้ แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจริง แม้ญี่ปุ่นใช้มาตรการต่างๆมากมาย เพื่อส่งเสริมการพึ่งตนเองในประเทศ แต่จะมีภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ทำให้ความพยายามเหล่านั้นไม่ประสบผลสำเร็จไปตามๆกัน ผมได้ทำนายเรื่องนี้ไว้ก่อนหน้าแล้ว พายุไต้ฝุ่นมากมายโจมตีญี่ปุ่นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงคริสตศักราช 2019 และประเทศอื่นๆ ก็ได้รับความเสียหายในทำนองเดียวกัน สาเหตุที่ตั๊กแตนทะเลทรายสร้างความเสียหายในหลายพื้นที่ นอกจากนี้ ตั๊กแตนทะเลทรายกระจายตัวในแอฟริกาตะวันออกอีกด้วย โดยเฉพาะในแถบประเทศเคนยา มันแพร่พันธุ์ไปในแอฟริกา ลามไปที่เอเชียและเข้าสู่ปากีสถานและอินเดียด้วย พวกมันทำลายพืชผลทุกที่ที่มันไป ในประเทศจีนมีทั้งตั๊กแตนหนวดสั้นและตั๊กแตนหนวดยาว ปรากฏตัวขึ้นเองและทำลายพืชผลนานาชนิด ตั๊กแตนทะเลทรายเหล่านี้บินได้ไกล 150 กิโลเมตร โดยกินหญ้าแค่วันละ 2 กรัม มันช่างเหลือเชื่อ พวกมันมีศักยภาพในการผลิตพลังงานเหมือนกับแร่ยูเรเนียมหรือพลังงานปรมาณู คุณจะบินได้ไกล 150 กิโลเมตรหรือเปล่า หลังจากกินหญ้าแค่ 2 กรัม ไม่มีทางเลยที่มนุษย์จะทำแบบนี้ได้ การบิน 150 กิโลเมตร เมื่อกินหญ้า 2 กรัมนั้นว่าทึ่งแล้ว แต่มันทำแบบนั้นได้พร้อมกับผลิตลูกหลานไปด้วย พวกมันจึงเพิ่มจำนวนขึ้นด้วยวิธีนี้ และหลายหมื่นล้านตัวก็บินไปเป็นฝูง ตั๊กแตนเหล่านี้ไปยังทวีปอเมริกาใต้ด้วย และก็ก่อให้เกิดวิกฤตทางอาหาร ผู้คนไม่เพียงต้องทนทุกข์เพราะการระบาดของโคโรนาไวรัสเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะการแพร่กระจายของตั๊กแตนเหล่านี้ด้วย ภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งหลาย ซึ่งคล้ายกับโรคระบาดที่เกิดจากความพิโรธของพระเจ้าในหนังสืออพยพ Book of Exodus ในยุคของโมเสสนั้นกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ สาเหตุที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ยังคงเป็นความลับอยู่ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม มันไม่ได้เป็นความลับไปเสียทั้งหมด บางคนในที่นี้อาจจะพอเข้าใจสาเหตุที่เป็นไปได้อยู่บ้าง บางทีภัยพิบัติทางธรรมชาติอาจจะเป็นการเตือนว่า พวกมนุษย์ช่างไม่กระตือรือร้นเอาเสียเลย แม้ในยามที่เอลคันทาเลเสด็จลงมา ผมไม่อยากพูดแบบนี้เท่าไหร่ เพราะหากพูดแล้ว ผมอาจจะดูเหมือนพระเจ้าแห่งการล้างแค้น จะมีการลงโทษโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ผมก็ตั้งใจที่จะนำความรอดมาสู่โลก ความหมายของความรอดที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริง และความทุกข์ ความรอดที่ผมหมายถึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความรอดในโลกนี้เท่านั้น ความรอดบนโลกนี้เป็นแค่ชั่วคราวไม่สูงสุด ความรอดสูงสุดนั้นคือการรับประกันว่าคนที่อยู่บนโลกนี้ ขออภัยค่ะ ความรอดสูงสุดนั้นคือการรับประกันว่าคนที่อยู่บนโลกนี้จะกลับไปยังโลกสวรรค์หลังจากตายไป หากคนจำนวนมากใช้ชีวิตในทางที่ผิดและตกนรกหลังจากตายไป ก็หมายความว่าไม่มีการช่วยให้รอด แม้ความเจ็บป่วยของคนเหล่านั้นจะหายไปสัก1 ปี แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาได้รับการช่วยให้รอด สุดท้ายแล้ว สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ผู้คนรู้ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ เรามีจิตวิญญาณ โลกที่แท้จริงหรือโลกสวรรค์ทางจิตวิญญาณมีอยู่จริง วิญญาณประเภทพระโพธิสัตว์หรือเทพ รวมถึงจิตวิญญาณชั้นสูงที่เรียกว่าพระเจ้า หรือพระพุทธะกำลังเฝ้ามองโลกนี้อยู่ เรามาจากโลกแห่งนั้นและมาเกิดบนโลก โดยมีหน้าที่หรือพันธกิจบางอย่างที่ต้องทำ ความจริงแล้วเราทำงานในอาชีพต่างๆ เพื่อพยายามสร้างโลกอุดมคติบนโลกนี้ อย่างไรก็ตาม ทุกคนล้วนต้องตาย และเราทุกคนก็เท่าเทียมกันในความตาย อันเป็นความจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ตายจึงไม่ใช่ความทุกข์ ความทุกข์หมายถึงการตายโดยที่ยังทำอะไรไม่สำเร็จ ความทุกข์หมายถึงการตายหลังจากที่ทำให้ผู้อื่นไม่มีความสุข ความทุกข์หมายถึงการตายโดยไม่ได้ทำให้ผู้อื่นมีความสุข ความทุกข์หมายถึงการตายโดยไม่ได้นำทางผู้อื่นไปสู่สัจธรรม ผมอยากให้คุณเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับความสุขและความทุกข์ให้เป็นไปในทางนี้ ยกตัวอย่างเช่น การมีครอบครัวที่มีความสุขหลายสิบปีในช่วงชีวิตที่จำกัดบนโลกนั้น เป็นความสุขที่เล็กน้อยเหลือเกิน การที่จะมาเกิดบนโลกนี้ได้นั้นยากแสนลำเข็ญ ยากแสนเข็ญ ไม่ง่ายเลยที่จะมาเกิดบนโลกนี้ และเติบโตเป็นผู้ใหญ่โดยความช่วยเหลือของพ่อแม่และทำงานในสังคม ดังนั้นคุณจึงโชคดีที่มีสุขภาพแข็งแรงและการงานที่หลากหลาย คนอิจฉา ซึ่งมันก็หมายความว่าคุณมีหน้าที่ใหญ่หลวงที่ต้องทำตามมาด้วย ต้องรู้ว่าคุณมีหน้าที่นำพาผู้คนจำนวนมากไปสู่ความสุขค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อ่านจบแล้วค่ะ